อันหนึ่งที่หมออยากให้พ่อแม่ระวังเสมอก็คือเราไม่ได้รู้ดีที่สุดจริงๆว่าอะไรที่เหมาะกับลูกของเราตอนนี้นักศึกษาแพทย์นะคะเกือบ
อืม
20% ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตมาจากพ่อแม่ผู้หวังดีทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะเรียนหมอสิลูก
อืม เออ
อนาคตดีมี
ดี อาชีพมีเกียรติ
อาชีพมั่นคงอาชีพมีเกียรติไปไหนคนก็นับถือตอนนี้กินยารักษาซึมเศร้ากันอยู่นะคะณปัจจุบันนี้ค่ะจะมีอาชีพที่เราไม่รู้จักอีกมากมายเลยในอนาคตงั้นเรามีหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ของเราเราคิดว่าอันเนี้ยมันดีนะเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจเราก็ทำหน้าที่แค่นั้นค่ะการที่ลูกจะเลือกหรือไม่เนี่ยเป็นการตัดสินใจชีวิตของลูกเขาอาจจะเลือกผิดแต่วันหนึ่งที่เขาเลือกผิดเขาจะรู้สึกว่านี่คือความรับผิดชอบกับการเลือกของเขาเองดีกว่าที่เขารู้สึกว่าเขาเลือกผิดแล้วเขาต้องโกรธพ่อแม่ไปชั่วชีวิตว่าทำไมมาเลือกชีวิตของเขาแล้วรู้ไหมทุกวันนี้ชีวิตเขาแย่แค่ไหนแล้วสิ่งเหล่านั้นน่ะเอาจริงๆมันไม่ได้ดีกับการเป็นพ่อแม่ของเราเลย
อืม ค่ะ อืม อืม อืม